เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วมั้งที่คุณโมอมีนาออกมาให้สัมภาษณ์ ออกงานอีเวนต์งานหนึ่งละกันแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับแล้วก็พูดถึงคุณเบิร์ตเทคนิคหรือว่าคุณเบิร์ตแฟนแตงโมเนี่ย
อือฮึ
ลักษณะของคุณเบิร์ตของคำถามไอ้คำตอบ ของโมอมีนาเนี่ยมีการพูดถึงคุณเบิร์ตในทางที่ก็โอเคในทางที่สนิทสนมกันไปในทิศทางที่เห็นใจซึ่งกันและกันไอการที่ โมอมีนาพูดแบบนั้นกระแสก็ค่อนข้างตีกลับมาทางข่าวของทางโมอมีนาก็ค่อนข้างเยอะและทีนี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็แอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงรู้จักอะไรกันขนาดนั้นผู้หญิงกับผู้ชายครับใกล้กันอ่ะผมก็รู้สึกแค่ผมแค่รู้สึกเฉยๆและสงสัยผมก็ยังไม่เคยคุยกับบางแจ็คนะผมก็แค่คุยกับเพื่อนสนิทผมแบบคุยกันแบบเมาส์กันเฉยๆเป็น
อืม
gossip อะไรกันประมาณนี้แค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ก็ไม่ได้อะไรจนผมก็ได้คุยกับพี่คนหนึ่งเขาก็บอกว่าอ้าวแป๊ะไม่เคยดูหรอภาพข่าวตอนที่โมเสียใหม่ๆเนี่ยโมอมีนาเนี่ยเป็นคนจูงมือจับแขนเบิร์ดเทคนิคเนี่ย ไปที่สถานีตำรวจเลยนะไปให้ปากคำเลยนะอะไรแบบนี้บอกเหรอหลายคนเขาก็มองนะแป๊ะนะเวลานั้นเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มองว่าทำไมโมอมีนาถึงจะต้องจับมือถือแขนอะไรกันขนาดนั้นทำไมยังดูสนิทสนมกับพี่คนนี้กับเบิร์ดเทคนิคจังเลยอะไรแบบเขาแค่ตั้งแง่กันเฉยๆผมก็เก็บเอาไว้ในใจจนวันหนึ่งวันนั้นที่ผมที่พี่เห็นในไลฟ์ของผมใน
อืม
TikTok ช่องผมนั่นแหละว่า ผมคุยกับบางแจ๊กบางแจ๊กมันพูดขึ้นมาผมว่าอ้าวผมก็เคยสงสัยเหมือนกันด้วยคำตอบของโมอมีนาในงานอีเวนต์วันนั้นมันทำให้ผมได้คิดอะไรแบบเยอะและ บวกรวมไปถึงพุดเดิ้ลก็พูดถึง เบิร์ดเทคนิคเพราะว่า พูดในออกเบิร์ดเทคนิคว่าสนิทกับคนนั้นคนนี้ มันก็เลยรู้สึกว่าอ้าวไหนเขาว่าเป็น introvert วะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดเยอะแยะไปหมดเลยแสดงว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่พิเศษพอสมควรที่จะสามารถติดต่อกับเบิร์ดได้แล้วก็ไปหาเบิร์ดได้คุยกับเบิร์ดได้ทุกวันอะไรประมาณนี้
แล้วบางแจ๊กเขาพูดถึงความสัมพันธ์ของเบิร์ดเทคนิคกับโมอวีนาว่าไปถึงขั้นไหนอะฮะ เล่าให้ฟังหน่อย
เขาก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกับผมนี่แหละแต่ก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ไม่ก็คือประมาณนี้เราแค่สงสัยคือมีความสงสัยเหมือนกันมันก็เลยเอามารวมกันเฉยๆประมาณนี้พี่
สงสัยว่าเป็นแฟนกัน
สงสัยว่าทำไมสงสัยแค่ว่าทำไมถึงสนิทกันขนาดนั้นแค่นั้นเองแค่สงสัย
และความจริงคืออะไร
ไม่ทราบที่ผมก็ยังไม่ทราบเพราะผมเองอ่ะผมก็ไม่เคยคุยกับเบิร์ดเทคนิคผมเองผมก็ยังไม่ได้คุยกับคุณโมอามีนาเลยด้วยระยะเมื่อก่อนหน้านี้ผมก็
ความจริง ข่าวกันอะไรเงี้ย
รู้จักกับใคร ต่างไปต่างจังหวัดด้วยกันอะไรเงี้ยหลายครั้งนะครับนั่งเครื่องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนิทสนมกันพอสมควรแต่พอระยะเวลามันผ่านมานานความห่างของผมก็ค่อนข้างห่างกันไปก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันแค่นั้นเองครับก็เลยทำให้ไม่ได้คุยกันก็เลยไม่ได้ทราบเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคนว่าเป็นยังไงมันเป็นการคาดเดาของผมกับบางแจ๊กกันเฉยๆแค่สงสัยไม่ใช่การคาดเดาเป็นการสงสัยมากกว่าพี่
ว่าทำไมถึงสนิทกันเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ยังไม่
ไม่ใช่ไป3 ปีแล้วเริ่มต้นมา3 ปีแล้วจวบจนถึงณตอนนี้ด้วยเพราะว่าเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเมื่อ
แล้วตอนนี้เขายัง ตอนนี้เขาคบกันไหม รู้ไหม
ไม่เขาน่าจะรู้จักกันอยู่อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาคบกันหรือเปล่าผมก็สงสัยต้องรอให้เขาออกมาพูดอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงเขาอาจจะรู้จักเขาอาจจะสนิทกันเนี่ยในฐานะของ เป็นแฟนของพี่สาวเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ด้วยความเหมาะสมมาแล้วอะไรแล้วต่างๆเนี่ยมันก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเลยเพราะว่าเขาเป็นแบบถึงขั้นไหนกันแล้วหรือแบบหรืออาจจะเป็นพี่น้องกันที่สนิทกันอะไรด้วยความที่เบิร์ดเนี่ยเขามีความเป็นโลกส่วนตัวสูงอ่ะเข้าใจผมไหมแต่กับการที่โมอมีนาออกมาพูดเนี่ย ว่าเขาสนิทเขาคุยกันแทบจะทุกวันเขาเห็นใจเบิร์ดอย่างนั้นอย่างนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแสดงว่าเบิร์ดก็มองโมอมีนาคนนี้เป็นน้องสาวคนหนึ่งที่ค่อนข้างพิเศษพอสมควรเพราะความที่เขาเป็นโลกส่วนตัวสูงยากที่จะเข้าถึงตัวเขา อะไรแบบนี้
แบบใกล้ชิดการดูแลในพิธี
แล้วถามมันเลยนะ
และไอโมนะ
ถามมันเลยนะ
คุณแตงโมค่ะ
ใครตอแหลเนี่ย
ออกมาที่
เดินซอยนานาเนี่ยซอย 3อ่ะ
เราต้องบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะมีคนคิดแบบนี้
เดินโดยใส่แค่บิกินี่อย่างเดียวนะท้ามันเลยนะ
อาจจะมี
การจูงข้อมือจูง
เฮ้ย
ข้อศอก
พี่เบิร์ดเขาดูแลพี่โมดีรักพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดรักพี่โมมากเลยนะ โถ
ถามมันว่า โมมีนาเป็นอะไรกับเบิร์ดอยู่
ทำไมถึงตั้งคำถามนี้ ทำไมถึงตั้งคำถามนี้
ถามหน่อย
ทำไมตั้งคำถามนี้เราก็เคยคิดแต่เราไม่กล้าคิดต่อเราไม่รู้
ถามหน่อย ถามหน่อยเบิร์ดเป็นอะไรกับโมมีนาทำไมโมมีนาต้องไปหาเบิร์ดบ่อยมาก ทำไมต้องเจอกัน โอ้ยทำไมต้องไปกินข้าวกัน ทำไมต้องไปร้านคาราโอเกะกัน
ไม่ใช่แค่นี้นะที่คิดได้มานี่กูจะบอกมึงอีเดลมานี่นี่ มันกัน
เขา
เขาบอกตอนนั้นอ่ะมันจับจูงมือไอ้เบิร์ดไปสอนอไปพาไปหาใช่ไหมเขาบอกมี
เบิร์ด
เลย
ไม่จริงไม่จริงพี่เบิร์ดไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย
เขาไม่เปรย
ไม่จริงเลยโมจะบอกว่าพี่เบิร์ดเขาแค่อยากไปเที่ยวไปพักผ่อนคุณพี่คนพักใจเฉยๆไม่มีทางที่พี่เบิร์ดจะฆ่าตัวตาย
เขามี
ไม่เคยมีคำพูดไม่มีค่ะ
คำพูดอะไร น่าเป็นห่วงไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีหนูก็ยังงงอยู่ว่าอะไรก็คือแบบเนี่ยกลับจากงานก็ยังแบบ เราว่าเราก็คอยดูแลพี่ตลอดนะไม่มีนะคะ
สภาพจิตใจเป็นไงตอนนี้เขา
เขาก็ยังแย่อยู่แหละแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่า จะต้องฆ่าตัวตายหรืออะไรไม่มีนะคะ
เขาเสียใจเขาเสียใจมากๆเลยนะคะ หนูคุยกับเขาทุกวันคุยกันทุกวันพี่อีพุดเดิ้ลก็พูดแบบนี้หนูก็คุยกับเขาทุกวันคุยกันทุกวันทุกคนเลย
คุยทุกวัน
คุยกันทุกคนเลย
คุยทุกวันเรื่องอะไรรับของส่งของเหรอ
เหี้ยคนดู2